เข้ามาสลายการชุมนุม ฉะนั้นแล้วนะครับ เราอยู่ด้วยความเห็นอกเห็นใจกัน อยู่เพื่อเรียกร้องสิ่งเดียวกัน วันนี้ดึกดึกอยู่ด้วยกันนะครับอย่าไปไหน พี่น้องของเราอีกเยอะ ที่จะเข้ามาสมทบในค่ำคืนนี้ ให้พวกเราสบายใจนะครับว่า หัวใจทุกดวง ที่อยู่ตรงนี้ จะเป็นเกาะแก้วในการที่จะคุ้มครองพวกเราให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากหมู่มารครับพี่น้องครับ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ หลายข่าวนะครับ นั่งแบ็คฮอค จากลาด11ไปพบภรรยาที่หัวหิน พี่น้องครับ ถ้าเป็นเงินคุณพ่อคุณแม่ของท่านอภิสิทธิ์เราก็จะไม่ว่าอะไรเลย แต่นี่มันเป็นเงินภาษีที่พวกเราทุกคนนั้นต้องจ่ายให้กับรัฐบาล การเข้ามาทำหน้าที่ เป็นนายกรัฐมนตรี ก็มาด้วยความไม่ชอบธรรม แล้วมีโอกาสเข้ามาแล้ว ก็มาจัดกระบวนทัพ ในการผลาญงบประมาณแผ่นดิน ในการที่จะหาเศษหาเลยเข้ากระเป๋าพรรคพวกตัวเอง เราจะเห็นว่า เงินเดือนต่างๆที่พวกเขากำลังฆ่าพวกเรานั้นก็เป็นเงินเดือนจากภาษีอากรที่พวกเราจ่ายไป เสื้อผ้าพี่น้องทหารหารปืนกระสุนระเบิดรถถังเฮลิคอปเตอร์แก๊สน้ำตาก็เป็นเงินของพวกเราชาวไพร่ทั้งนั้น คุณยังไม่สาแก่ใจอีกหรือ ที่จะนำเงินที่เป็นงบประมาณของพวกเรามาเข่นฆ่าพวกเราอีก ในขณะนี้ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ มีคำสั่งให้ทำซีดี ความยาว 14 นาที ใครฆ่าแดง ตอนที่ 1พี่น้องครับ ถ้าเป็นเงินโคตรคุณพ่อคุณแม่ของเขาเราก็จะไม่สนใจ แต่นี่เขาใช้เงินภาษีอากรของพวกเราฆ่าเราแล้วยังบิดข่าวโดยใช้เงินทองของพวกเราอีกพี่น้อง ก็กราบเรียนกราบกราน ไปยังพี่น้องหลากสีจริงๆไม่ใช่ไอ้เหลืองแปลงกายมาแล้วลอกคราบ พี่น้องครับ เราภาวนา ให้พี่น้องหลากสีนั้น ได้เห็นอกเห็นใจในความทุกข์ยากของเรา และสิ่งต่างๆในการพยายามที่จะปิดสถานีโทรทัศน์ทุกช่องไม่ให้เสนอข่าวคนเสื้อแดงเราเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องฉะนั้นแล้วนายอภิสิทธิ์ถ้าท่านคิดผิดคิดใหม่ได้ ถ้าไม่มีนายอภิสิทธิ์สักคนเดียว พี่น้องทหารหารรวมเรานะครับอีก23ชีวิตพร้อมกับคนที่เจ็บอีกเป็นพันคงไม่ต้องมารับสภาพแบบนี้พร้อมกับพี่น้องที่มานั่งตรงนี้ก็ไม่ควรที่จะรับสภาพแบบนี้ใช่ไหมครับ ออกข่าวเหมือนรวยนักหนาในสันดานโดยกำเนิด บอกว่า ถ้ามีการสลาย ไม่ว่าบ้านเรือนตึกรามบ้านช่องจะเสียหายสักเพียงใด ไม่กี่หมื่นล้านหรอก มีเงินชดใช้ให้ เงินพ่อคุณเหรอครับ กราบขออภัยนะครับ ที่ไปก้าวก่ายบุปการีของเขา พี่น้องครับ มาตรฐานที่เกิดขึ้นกับสังคมไทยของเรานั้น เสื้อแดง สงบสันติ ปราศจากอาวุธ เดือนกว่าๆถ้าไม่มีคำสั่งจากนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ให้เข่นฆ่าประชาชน ตำรวจทหารไม่เคยเห็นอาวุธของคนเสื้อแดงแม้แต่นิดเดียวผิดกับไอ้โจรเสื้อเหลืองในตอนนี้มันชุมนุมมันประชุมมีอาวุธตลอดครับพี่น้องครับ คุณมัวไปดูอะไรอยู่คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ คุณสุเทพเทือกสุบรรณ คุณต้องการให้ประชาชนนั้น มาทำลายกันเองใช่ไหม คุณถึงจะสาแก่ใจนายฆาตกรอภิสิทธิ์ พี่น้องครับ มีกลุ่มหมอตุล มาชุมนุมเรียกร้องที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เราก็เห็นด้วย ในการเรียกร้องของคุณ แต่ทุกคนก็รู้อยู่แก่ใจว่านายคนนี้แปลงกายมา มันเป็นปีศาจสีเหลือง แปลงกายมาเป็นสีชมพู แล้วก็บอกว่าคนที่มานั้นเป็นคนหลากสี เชียร์รัฐบาลเหลือเกินเก่งเหลือเกินสามารถเหลือเกินอย่ายุบสภาเลยอภิสิทธิ์เป็นพ่อคุณเหรอครับหมอตูน กลุ่มพันธมิตร มีการออกแถลงข่าวบอกว่า ภายใน7 วัน ถ้ารัฐบาล ไม่สามารถปราบคนเสื้อแดงได้ คนเสื้อเหลืองจะปราบเองพี่น้องกลัวไหม กลัวมันไหม ผมไม่เห็นแววเลยครับว่า นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ จะมาเดินถนนให้เราเห็นโดยยังมีหัวอยู่บนบ่าอยู่ครับพี่น้องครับ ปกติแล้ว วิชาการก็ไม่เก่งเท่าไหร่ กราบเรียนอย่างนี้ครับ หลังจาก 6 ตุลา 19 มีการทำร้ายเข็นฆ่ากัน พี่น้องครับ มีกลุ่มนักวิชาการที่ได้ดี คืออาจารย์บางกลุ่ม ซึ่งเป็นทาสรับใช้อมาตย์ณวันนี้มันได้ดิบได้ดีในมหาวิทยาลัยใหญ่ๆหลายมหาวิทยาลัยครับพี่น้องครับ ที่ผมกล่าวมาอย่างนี้ ผมจะพยายามอธิบายว่า อาจารย์ในมหาวิทยาลัยของรัฐของเอกชนนั้น เป็นอาจารย์กลุ่มอีกหลายๆกลุ่มที่มีหัวใจเป็นประชาธิปไตยเขาไม่สามารถมีกระบอกเสียงเหมือนอาจารย์บางคนได้ครับ เราจะเห็นว่า นักศึกษา ไม่ค่อยความสำคัญ กับการบ้านการเมือง เพราะเขาเบื่อระอาเต็มทีกับผู้นำของเขาในมหาวิทยาลัยครับ วันนี้ ผมต้องกราบเรียนกราบการไปยังพี่น้องกรุงเทพ และต้องกราบขอบคุณครับ ทุกน้ำใจ ที่ท่านมอบให้กับพวกเราที่มาเรียกร้องประชาธิปไตย เราอาจจะทำให้ท่านอึดอัดบ้าง เราอาจ เบื่อบ้างแต่ท่านเชื่อเถอะครับว่าพวกเราทุกคนนั้นมาด้วยความเสียสละมาเพื่อที่จะนำพาประชาธิปไตยมอบให้กับลูกหลานของพวกเราทุกคนชาวไทยทุกคนครับพี่น้องครับ เวลานั้นก็ช่างสั้นเหลือเกินพี่น้องครับ กลับสักหนึ่งเพลงนะพี่น้อง ค่ำคืนนี้มีจังสวยส่องสกาว มีข่าวคราวเรียงราว เห็นดาวเกลื่อนท้องนภาหน้าใจหายคนรักใครแล้วไม่มาให้ชื่น ค่ำคืนนี้ไม่มีแม้แต่เงาเธอ เธอกายเฝ้ายืน ไร้คน